การกดน้ำมันลงก้นทะเลเนี่ยปูปลาตายหมดประมงเสียหายโดยตรงเลยแทบร้องไห้จะทางวิทยาการหรือแบบความรู้ระดับด็อกเตอร์แล้วแล้วแต่ฮะแต่ไม่มาดูปัญหาจริงว่าจริงๆแล้วเราเป็นยังไงผลกระทบเป็นยังไง ความรู้เราปอซีแต่เราหากินทะเลมาทั้งชีวิตปัญหาปัจจุบันที่ยังแก้ไม่ได้คือไม่ยอมรับความคิดเห็นของคนประสบปัญหาจริงๆจริงๆแล้วถ้าปล่อยบนบนฟังชาวมงไปช่วยเก็บพอดีฟ้าถ้ามันไม่เกิดเหตุการณ์ลักษณะเนี่ยนะเราหากินเองได้ฮะเราเยลำแข็งตัวเองแล้วประมงอ่ะ
ผลกระทบการกดน้ำมันลงใต้ทะเล
เรื่องนี้มีผลกระทบมากเพราะว่าการกดน้ำมันลงก้นทะเลเนี่ยปูปลาตายหมดประมงเสียหายโดยตรงเลยเราต้องหากินต้นทะเลด้วยซึ่งบริษัทเนี่ยนะไม่ได้สนใจประมงเลยคือพยายามเอาภาพใหญ่มันเป็นภาพที่ว่าคนเห็นทั่วไปประมงนี่โดนทั้งนี้เป็นครั้งที่สองครั้งแรกเราจะตายอยู่แล้วนะน้ำมันรั่วครั้งนี้นะซ้ำปีห้าหกอ่ะห้าหกเนี่ยเพิ่งจะมีของเข้ามาประปรายปีที่แล้วฟ้าจะฟื้นเดินนะเป็นสิบปีตอนนี้มาซ้ำอีกนะแล้วใช้ปริมาณฉีดสารเนี่ยสี่วันสี่คืนแล้วทางวิทยาการแทบร้องไห้ตาย
จะแล้วเราจะทำไง
ประมงอาชีพแท้ๆเขาจะรู้ดีถึงปัญหาทั้งหมดแต่ไม่ได้รับการสนใจแล้วจะทางวิทยาการหรือแบบความรู้ระดับด็อกเตอร์แล้วแล้วแต่ฮะแต่ไม่มาดูปัญหาจริงว่าจริงๆแล้วเราเป็นยังไงผลกระทบเป็นยังไงปัญหาปัจจุบันที่ยังแก้ไม่ได้คือไม่ยอมรับความคิดเห็นของคนประสบปัญหาจริงๆความรู้เราปอซีแต่เราหากินทะเลมาทั้งชีวิตเรารู้อะเราไปทุกวันเอ้ยทะเลไม่เป็นไรไม่มีผลกระทบปูปลามีถามสิครับไปทำตรงไหนการแก้ปัญหาจริงๆเราแก้ปัญหาด้วยกันกับคนที่ประสบปัญหากับคนจะมาแก้ปัญหาไม่ทันคิดแก้ปัญหาเองเอาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันใช่ได้ถูกต้องตามหลักการถูกต้องตามสากลถามไหม <laughs> ให้คนที่โดนปัญหาเนี่ยรับได้ไหมจริงๆแล้วถ้าปล่อยบนบนฟังชาวมงไปช่วยเก็บพอดีฟ้าถ้าท่านเก็บว่ามันมากมายมหาศาลท่านก็ค่อยอย่าไปกวนมันพักไว้ก็ค่อยเก็บไปเรื่อยๆสร้างวัตถุเยอะท่องเที่ยวเสียหายภาพลักษณ์เสียแต่ทะเลไม่เสียหายเอาลักษณะเดิมเติมสัตว์น้ำลงไปเติมไม่หนุนลงไปนี่ไปแต่ทะเลไม่ดีขึ้นเกิดบ้างแต่น้อยมากตายภายในเดือนเดียวหรือสองเดือนหรือหนึ่งปีกว่าจะฟื้นอ่ะแก้ปัญหาตรงจุดถ้าทะเลดีใต้ทะเลดีท่องเที่ยวคืนมาหมดอะทะเลดีของดีคนมากินมาเที่ยวถ้าไม่ยอมรับความจริงก็แก้เรื่องจริงไม่ได้ ยังไม่มีการเยียวยาแต่ก็มีข่าวว่าเขาเยียวยาเรื่องการเยียวยามันเป็นหน้าที่เขาอยู่แล้วแต่การเยียวยาก็ไม่รู้ลักษณะไหนฮะเร็วในระยะต้นเนี่ยโอเคมันเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็สำคัญคนที่อยู่ตรงนี้ฮะเราต้องหากินต่อพอมันน้ำมันมาปั๊บเนี่ยรายได้เราเป็นศูนย์ทันทีขายพอค่าก็พยายามช่วยทั้งวันก็ไม่ไหวแต่ลักษณะนี้ออกไปน่ะคนก็คงจะไม่เชื่อมั่นในการหาใครจะกินถึงปัจจุบันเนี่ยเราไปจับมาเราไม่กล้ากินไม่มีใครกินฮะประมงก็คงไม่กล้าจับมาขาย
คุณมีเงินเยียวยาใช่แต่สุดท้ายแล้ว เรายังต้องหากินกับการประมงอยู่ดีเพราะมัน
ใช่ฮะถ้ามันไม่เกิดเหตุการณ์ลักษณะเนี่ยนะเราก็ไม่ได้อะไรมากมายเราหากินเองได้ฮะเรายืนลำแข้งตัวเองแล้วประมงอ่ะ
ถ้าครั้งนี้เคลียร์จบไปเรากลัวว่ามันจะเกิดขึ้นมาอีกไหมคะ
ไอ้เรื่องแบบเนี้ยฮะโอกาสเกิดมีแน่นอนเพราะว่าการอุตสาหกรรมขยายขึ้นอาจจะไม่จะเก่าไม่ช้าก็เร็วมันต้องเกิดอยู่แล้วแต่ทำยังไงควบคู่อาชีพอื่นเขาด้วยทำไงอยู่รวมได้ครับประมงเนี่ยควรเข้ามาคุยไงเราจะเดินด้วยกันแบบไหนต้องสนใจสภาพแวดล้อมคนแวดล้อม
คาดการณ์ไว้ไหมคะว่าแบบพอครั้งนี้มันเกิดขึ้นนี่เรายังต้องรออีกสิบปีเหรอถึงจะกลับมาฟื้น
มันเป็นบทเรียนครั้งสำคัญที่เราเจอสิบปีที่ผ่านมามันซ้อนทุกวันนะผมก็อยู่มาสี่สิบกว่าปีถึงเพิ่งเจอนี่ปีนี้ห้าสิบกว่าเกิดอีกแล้วหลวงเขาเนี่ยผมมองหาอาชีพใหม่กันว่าเอาไงผมไปทำอะไรต่อยามมันก็ไม่รับแล้วบ่อยส่งไปซัดแล้วแหละแกแล้วอ่ะมันไปไม่รอดนะชีวิตถ้ารับปัญหาจริงๆอ่ะเราจะแก้ปัญหาจริงๆ